สวัสดีครับนี่ผักหวานป่ายอดงามๆเห็นไหมดูนี่ดูนี่ ยอดงามๆต้นสวยๆต้นใหญ่ๆเนี่ย นะจุดเริ่มต้นมาจากไหนนะเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำ นี่ครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีเพาะเมล็ดผักหวานป่านะครับเนี่ยครับ เมล็ดผักหวานป่ามา นี่ครับสายพันธุ์มาจากบ้านหมอสระบุรีนะครับ จากสวนผักหวานป่าสินสวัสดิ์ขอบคุณพี่มากๆนะครับ นี่ครับ ที่ท่านเห็นเนาะที่ท่านเห็นผักหวานป่างามๆในสวนผมเนี่ยนะครับมันจุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้แหละครับเนี่ย จุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้ผมจะเพาะก่อนเพาะในกระบะทรายครับ เพาะในกระบะทรายแล้วก็ให้เขาเป็นเมล็ดงอกเหมือนถั่วงอกนะครับแล้วก็ ไปเลือกสถานที่ทำเตรียมหลุมไว้แล้วก็ใช้เหล็กแหลมตอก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 แล้วก็เอา เมล็ดถั่วงอกเราเนี่ย จิ้มลงไปแล้วก็ปลูกนะซึ่งวิธีการปลูกนะผมทำคลิปไว้เยอะเลยก็ลองเข้าไปศึกษาดูเดี๋ยววันนี้จะพาทำ เนาะโอเคนะครับ วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากนะถาดที่ผมใช้เป็นถาดไดโซะนะครับวิธีการก็เนี่ย เอาเมล็ดผักหวานป่าเนี่ยที่เป็นสีๆนี่เขาเคลือบนะเคลือบกันเชื้อรานะครับ เอาวางลงอย่างนี้ครับเนี่ยวิธีการนะวางต้องวางแนวนอนนะ จิ้มลงไปนี่เห็นไหม นี่เมล็ดผักหวานป่าเวลาวางให้วางแนวนอน ระยะห่างก็ประมาณนี้แหละครับให้เมล็ดเขาโผล่ขึ้นมานิดหนึ่ง ต่อไปวางเงี้ย นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลย เห็นไหม วางลงไป วางจนเต็มหมดแล้วครับเนี่ย นี่ครับจุดเริ่มต้นของผักหวานป่าที่สวนก็มาจากตรงนี้แหละ ไปเรื่อยๆจนเต็มถาดนะครับ ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียว นี่เสร็จแล้วครับถาดเนี้ย ได้60 เม็ดครับ60 เม็ด เราก็เอาทรายกลบนะครับเอาทรายกลบ เอาทรายกลบไว้เดี๋ยวเราก็รดน้ำเสร็จก็เดี๋ยวคอยมันมาดูอย่าให้เขาแห้งนะครับ แล้วก็อย่าให้ชื้นมากให้พอดีพอดีค่อยมันมาดูนะครับ แล้วก็ค่อยถอนออกมาดูหน่อยสักอาทิตย์หนึ่งผ่านไปแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะมันงอกหรือยังถ้างอกประมาณนี้นะครับ งอกประมาณนี้เราก็ เอาไปลงดินได้อย่าให้ยาวมากถ้ายาวมากรากเขาจะขดจะไม่สวยนะครับโอเคนะครับ เป็นผักหวานป่าพันยอดเหลืองใบใหญ่ครับมาจากจังหวัดสระบุรีอำเภอบ้านหมอนะครับซึ่งเป็นแหล่งของผักหวานป่าเลยนะครับ นี่เสร็จแล้ว เสร็จอีกถาดละได้2ถาดครับ นี่ครับ พอรดน้ำครับรดน้ำให้ชุ่มครับ ก็คอยมาดูเรื่อยๆอย่าให้เขาแห้ง ถ้าเขาแห้งเดี๋ยวเมล็ดมันจะเสียมันจะไม่งอกนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการเพาะ เมล็ดผักหวานป่าในกระบะทรายนะครับเนี่ยเห็นไหมผักหวานป่าต้นงามๆเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นอย่างเงี้ยกว่าจะได้มาเป็นยอดงามๆต้นงามๆแบบนี้เนี่ยก็มาจากจุดเริ่มต้นในการเพาะนะซึ่งที่สวนผมเนี่ยก็จะปลูกอยู่3แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะครับแบบที่1ก็คือผมเพาะแบบเมื่อกี้เลยนะครับเพาะในกระบะทรายให้เขาเป็นเมล็ดงอกนะครับพองอกขึ้นมาประมาณนี้เราก็ใช้เหล็กแหลมทิ่มลงไปนะครับแล้วก็เอารากของเขาเนี่ยนะครับ หย่อนลงไปแล้วก็เอาดินกลบ นี่ก็คือวิธีการปลูกแบบที่1นะครับซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียนะวิธีการปลูกแบบนี้เนี่ยแบบนี้ข้อดีของเขาก็คือปลูกด้วยแบบที่1เนี่ยก็คือเมล็ดงอกเนี่ยข้อดีก็คือ เขา จะเริ่มต้นรากของเขาเนี่ย ทิ่มลงไปแล้วเขาก็จะหากินเขาเองเหมือนเขาเกิดจากตัวเขาเองอ่ะแล้วเขาก็จะอยู่ได้นานเขาจะมีรากที่แข็งแรงรากไม่หักไม่งอนะครับรากเขาจะไม่หักไม่งอแล้วเขาจะเกิดขึ้นด้วยตัวของเขาเองนะครับ แต่มีข้อเสียก็คือ มันนานใช้เวลานานกว่าจะโตนะเนี่ยกว่าจะมาโตเป็นแบบเนี้ยใช้เวลานานเนี่ยก็หลายปีนะเนี่ย คือต้นเนี้ยอย่างน้อยๆต่ำๆก็3ปีครับเนี่ย สูงกว่าผมแล้วนะส่วนใหญ่ในสวนเนี่ยผมจะปลูกแบบเมล็ดงอกครับ นะอันนี้ก็คือแบบปลูกแบบที่1ในสวนนะครับแบบที่2ก็คือปลูกด้วยต้นกล้า นะครับ ต้นกล้า ก็มีข้อดีก็คือพอเราเพาะมาเป็นเมล็ดงอกแล้วเราก็ ถอนออกมาแล้วก็มาจิ้มลงถุงดำครับ จิ้มลงถุงดำอันนี้ก็คือปลูกแบบที่2ก็คือต้นกล้า นะครับ ข้อดีข้อเสียก็มี นะข้อดีก็คือ เขาย่นระยะเวลาเนี่ย ย่นระยะเวลาในการโตใช่ไหมครับ มันก็จะโตไวกว่าแบบนี้ นะแต่มีข้อเสียครับข้อเสียคือ1โอกาสที่เขา จะตายก็มีเพราะว่าบางทีเราถอนออกมารากเขาก็หักใช่ไหมครับเวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยแล้วก็เรื่องราคา นะลืมบอกไปเมื่อกี้แบบที่1นะราคาถูก นะเราใช้แค่ เมล็ด ถ้าเรามีเองเหมือนที่ผมเนี่ยก็ไม่ต้องลงทุนอะไร นะอาจจะลงทุนเรื่องซื้อทรายซื้อถาดไดโซะอันนั้นมันก็ใช้ได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อดีอย่างที่บอกอ่ะมันก็ย่นระยะเวลา เนี่ยข้อเสียก็เรื่องราคาด้วยบางทีเราไปซื้อเขาใช่ไหมครับเราไม่มีเมล็ดเราไม่ได้เพาะเองเราไปซื้อเขาเนี่ยอย่างน้อยๆก็ ต้นละ30 บาท20 บาท15 บาทเห็นไหมมันเป็นเรื่องราคา นะครับส่วนแบบที่3เนี่ยเป็นการปลูกทางลัดก็ว่าได้ซื้อแบบกิ่งตอน แต่เรื่องราคานี่สูงกิ่งตอนเนี่ย300 400 500ก็มีนะครับยิ่งเราเลือกเอาเป็นผักหวานป่าตัวเมียเนี่ยบางทีกิ่งละ500ก็มีแต่ว่าข้อเสียคือ ถ้าเราปลูกแบบ กิ่งตอนอะ ราคาสูงใช่ไหมครับแล้วก็เสี่ยงที่จะไม่รอดเพราะว่าการดูแลเราถ้าเราดูแลไม่ดีไม่รอดแต่ผมปลูกให้ดูอยู่ข้างหน้าบ้าน นะครับมันก็งามเพราะว่าเราดูแลดีนะครับอันนี้ก็คือมาสรุปให้ฟังว่าการปลูกผักหวานป่ามีข้อดีข้อเสียยังไงปลูกกี่แบบที่สวนผมปลูก3แบบนะครับส่วนวิธีการปลูกวิธีการดูแลอะไรต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับในคลิปที่ผมทำไว้ ทุกช่องทางเลยที่ผมทำไว้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับโอเคครับสวัสดีครับ ได้ไปทำงานอื่นต่อ นะต้นงามๆเลย ยอดงามๆ